เที่ยวป่าหน้าฝนกับกิจกรรม adventure สุดท้าทายและผจญภัยสุดมัน ด้วยการโรยตัวน้ำตกวังตุ้ม ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าณดินแดนขุนเขาและสายหมอกอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่การทดสอบความกล้า ท้าทาย ท่ามกลางกระแสน้ำเย็นฉ่ำ และหน้าผาที่สูงชันกว่า 40 เมตร พร้อมทั้งสนุกสนานไปกับสไลเดอร์ธรรมชาติ ที่จะพาคุณย้อนสู่วัยเด็กอีกครั้ง โดยมีทีมงานเขาค้อ Explorer ผู้เชี่ยวชาญการโรยตัวดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ลองมาค้นหาสัมผัสความท้าทาย และพักผ่อนในบรรยากาศเขียวขจี ได้ที่เขาค้อแห่งนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าได้หลงรักเขาค้อเขาแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวที่สนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1672 เบอร์เดียว เที่ยวทั่วไทยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ขอเชิญชวนนะคะ ครอบครัวสุขสันต์พาคุณแม่เที่ยวนะคะ ในช่วงวันแม่คือ 12 สิงหาคม เพื่อทุกคนจะได้หลงรักประเทศไทยของเราค่ะ